สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคย กับพนักงานส้มค่ะ คุณผู้ชายค่ะ สาวๆค่ะ เคยมีปัญหาไหมคะว่าเวลาจะไปต่างประเทศ หรือบางทีเนี่ยจะไปต่างจังหวัดหรือว่าบางทีนะคะ จะไปทำภารกิจไปไหนไกลๆเนี่ยก็ต้องพกไม่ว่าจะเป็นทั้งครีมกลางวัน ครีมกลางคืนค่ะ ก็ต้องพกหลอดนี้หลอดนี้คือมันจะทำให้บางทีเนี่ยนะคะ การที่เราจะใส่ของสิ่งอื่นไปเนี่ยมันก็ดูทำให้มันเยอะแยะไปหมดหรือว่าพกพาลำบากค่ะ บางคนก็คิดว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการผลิตครีมกลางวันครีมกลางคืนอยู่ในกระปุกเดียวกัน หรือบางทีบางเจ้าก็ผลิตมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีประสิทธิภาพมากเท่าที่ควรถูกต้องไหมแต่วันนี้ค่ะ ถ้าดูรายการ JC Store นะคะ Joy and Corporation ค่ะ กับรายการ JC Store นะคะ หยิบสินค้าที่เป็นทั้ง Day Cream แล้วก็ Night Cream อยู่ในกระปุกเดียวกัน และมีประสิทธิภาพที่สุดยอดและเป็นสูตรพิเศษด้วยค่ะ นั่นคือ แท้แดนนี่เลยค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ Always Skin Day บวก Night Cream นะคะ พูดสั้นๆก็คือว่า Night Cream ก็ใช้ได้ Day Cream ก็ใช้ได้ ใช้ได้ทั้งสูตรกลางวันแล้วก็สูตรกลางคืน บรรจุอยู่ในกระปุกเดียวจบ พกพาไปไหนก็สะดวกค่ะ แพ็กเกจจิ้งเป็นแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เรามาดูดีกว่านะคะว่าคุณสมบัติค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ Always Skin Day บวก Night Cream นะคะ คุณสมบัติเนี่ยก็บอกว่าเป็นครีมบำรุงผิวสูตรพิเศษแบบล้ำลึก คือเขาบำรุงทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเราสามารถใช้ตอนกลางวันก็ได้ ตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ สามารถนะคะใช้ได้ทั้งอ่อผิวหน้าหรือว่าบำรุงลำคอก็ได้นะ มันเป็นการบำรุงค่ะผิวหน้าอย่างล้ำลึกนะคะ แล้วก็จะช่วยในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระค่ะ เผยผิวขาวกระจ่างใสลดเม็ดสีเมลานินนะคะในผิวของคุณ พอคุณใช้ไปปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าหน้าของคุณดูขาว ดูใส ดูชุ่มชื้น ดูกระชับ ดูเต่งตึงอนอกจากนั้นเนี่ยรูขุมขนก็จะดูกระชับขึ้น ดูเนียนมากยิ่งขึ้น ริ้วรอยต่างๆนะคะ หรือรอยตีนกาต่างๆนะคะก็จะดูจางเออดูหายไปค่ะ ส่วนประกอบหลักๆนะคะ ซึ่ง Always Skin Day นะคะบวก Night Cream นะคะคุณผู้ชมทั้งหมดนี้เนี่ยสกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ สารสกัดที่สำคัญก็อย่างเช่นมีดอกทานตะวัน รากชะเอมเทศค่ะ โจโจบา ถั่วลันเตานะคะ ลูกหม่อนพร้อมกับมี citric acid ค่ะ แล้วก็ยังมี ferulic acid นะคะที่มีส่วนในการที่ช่วยในการป้องกันรังสี ยู วี และไม่ทำลายผิวหน้า และเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับใบหน้าทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวที่ลำคอด้วย โอ้โห ดีจังเลยคุณสมบัติเนี่ยกระปุกแค่นี้เนี่ยใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนทำไมมันดีแบบนี้ คุณสมบัติที่แท้จริงที่ส้มบอกไปแล้วค่ะ เป็นทั้ง day cream นะคะแล้วก็ night cream กระปุกเดียวจบค่ะ ช่วยทำให้ผิวขาวดูกระจ่างใสพวกจุดด่างดำต่างๆที่ มันอยู่บนใบหน้า ทาครีมตัวไหนก็ไม่หาย ถ้าคุณใช้ตัวนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ จะช่วยทำให้ดูขาวกระจ่างใส แล้วก็ดูจางลงสำหรับจุดด่างดำต่างๆ เพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ผิวของคุณดูอิ่มน้ำ เซลล์ผิวนะคะ ก็จะผลัดเปลี่ยนทำให้ผิวของคุณดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการใช้ค่ะคุณผู้ชมคะทาบางๆทั่วหน้านะคะ ทั้งใบหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าลำคอก็ได้ค่ะ ทั้งตอนเช้าตอนกลางวันหรือว่าก่อนนอนนั่นเอง มาดูราคาดีกว่า โอ้โห ดีขนาดนี้ราคาต้องแพงเป็นพันแน่เลย ถ้าไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Coin Corporation คุณจะเห็นว่าราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะ แต่ถ้าเป็นสมาชิกของ Joy and Coin Corporation และคุณมี Application JC MCommerce ค่ะ คุณสามารถสั่งซื้อได้ตอนนี้โดยการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และยังได้คะแนน พี วี ไปสะสมถึง สามสิบ คะแนนอีกต่างหากโอ้ สุดยอดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ถ้ามี Application JC MCommerce นะคะ เราก็สแกน คิว อาร์ Code ได้ที่อยู่หน้าจอเลยค่ะ หรือถ้ายังไม่มี Application ตัวนี้ ก็ดาวน์โหลดได้ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android นะคะ หรือว่า iOS ค่ะ พิมพ์คำว่า JC MCommerce ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสั่งซื้อได้ง่ายเหมือนกันไปได้เลย เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาส้มแล้วค่ะกับรายการ JC Store ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ